นายยุทธภูมิกาญจนเพ็ญ
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ
แต่ต้องให้ความสำคัญ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ
กลางให้ความสำคัญ
ช่อง vip tammada ก็จะนำเสนอฮานอยรวมนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เลือกเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเรามาดูฮานอยแรกก่อนดีกว่านะครับทยอยดูทีละฮานอยทีละฮานอยนะครับประมาณนี้นะ ฮานอยเฉพาะกิจออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับ
การให้บริการที่เป็นเลิศแล้วก็การนำเสนอบริการที่มีคุณภาพและก็ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแท้จริงนะครับซึ่งสำหรับผู้ประกอบการและนักลงทุนนะครับการมองข้ามเทรนด์เหล่านี้อาจหมายถึงการสูญเสียโอกาสทางธุรกิจแล้วก็ศักยภาพในการแข่งขันครับ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมโดยการเริ่มศึกษาแล้วก็วางแผนปรับใช้เทคโนโลยีแล้วก็แนวคิดเหล่านี้เนี่ยตั้งแต่วันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยครับที่จะนำสู่ความสำเร็จแล้วก็การเติบโตของธุรกิจต่อไปได้นะครับแน่นอนนะคุณผู้ชมมันเป็นเครื่องมือเท่านั้นครับสุดท้ายอยู่ที่ตัวเราได้ เพราะต้องบอกว่าผมมีโอกาสได้เจอกับ SME พอสมควรครับถ้าเป็น SME ที่เรียกว่าทำงานมานานจะเรียกว่า รุ่นคุณพ่อคุณแม่ทำมาตลอด รุ่นลูกเข้ามาเนี่ยฟังรายการเราฟังไอเดียไปเนี่ยเข้าใจวิธีการแต่ว่าพอจะปรับเองนี่ ทำมาอย่างนี้ตลอดอ่ะมันก็ขายได้ ยากจริงๆยากจริงๆเพราะฉะนั้นการปรับตัวเรื่องนี้อย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่อาจจะต้องค่อยๆทำเข้าไป นะเช่นเริ่มมีระบบบัญชีที่เป็นซอฟต์แวร์ต่างๆเข้ามาปรับใช้ เพราะว่าบางเฒ่าแก่บางคนว่าเชื่อมือคนเก่า อะไรเงี้ย เขาทำมาได้ ของมันขายดีอยู่แล้วมันก็ต้องขายดีต่อไปอะไรเงี้ยโลกมันเปลี่ยนนะครับ ขายดีต่อไปมันก็ขายดียิ่งขึ้นนะเราตรงนี้มันใช่แล้วก็การที่สามารถเข้าถึงผู้บริโภคง่ายๆด้วยเทคโนโลยีด้วยออนไลน์ด้วย
ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยที่สองนะ ออกเวลา 4 โมงเย็นเหมือนกันนะครับนี่นะครับ
ครับผมนะครับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับเงินทองครับก็สามารถทักเข้ามาที่เฟซบุ๊กของเราเงินทองของจริงนะครับแล้ววันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เงินทองของจริง ผมว่าเรามาเรียนกันไหมดีกว่า ทำแบบนั้นไม่ได้
จะทันอยู่นะครับจะทันอยู่เนาะ ลำดับต่อไปเป็นฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษออกเวลา 5 โมงเย็นนะครับ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเสด็จพระราชดำเนินสู่พระบรมราชินีนาถของคนไทย ที่พระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ด้วยสายพระเนตรกว้างไกล ทรงได้พระราชหฤทัยในการเผยแพร่เอกลักษณ์ไทยสู่สากล ทรงฉลองพระองค์ชุดไทยและแต่งชุดชาติไทยทั้งภายในประเทศและยามเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ พระสิริโฉมและพระราชปณิธานของในหลวง ด้วยความงามของผ้าไทยเป็นเครื่องบ่งบอกถึงชาติไทยเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก ผู้เชี่ยวชาญราชาเครื่องแต่งกายจากทั่วโลกเฉลิมพระเกียรติให้ทรงเป็นหนึ่งในสี่สุภาพสตรีที่แต่งกายงดงามที่สุดในโลก เมื่อได้เดินเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
ลำดับต่อไปเป็นฮานอยปกตินะครับ
ทำให้ทรงตระหนักถึงความยากจนและความทุกข์
ฮานอยปกติ
ในชนบทที่ห่างไกล เมื่อทอดพระเนตรชาวบ้านที่อยู่ในชนบทนั้นซึ่งหลายวิถีหลายแห่ง จึงมีพระราชดำริว่า ป้าจะเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ชาวบ้าน เพื่อให้ใช้เวลายามว่างในฤดูเพาะปลูก สร้างรายได้เสริมให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และต้องอย่างที่ถิ่นฐานในตำบลวัดเจ้าพลี นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของบรมกิจส่งเสริมศิลปาชีพที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี
สำหรับเราเป็นงานที่ข้าพเจ้าภูมิใจมาก เพราะว่าเป็นงานที่ทำให้ข้าพเจ้าทราบว่าคนไทยของเราเก่ง มีสายเลือดของช่างฝีมืออยู่ทุกคน คนไทย
ลำดับต่อไปเป็นฮานอย VIP นะครับฮานอยสุดท้ายนะครับฮานอย VIP นะ
ขอเพียงแต่ให้เขามี
ฮานอย VIP ฮานอยสุดท้ายนะครับ
และฝึกฝน เขาก็จะแสดงความสามารถออกมาให้เห็นได้
ทรงราชานุภาพยกท้องถิ่นไปตามพระราชทานคำแนะนำในการพัฒนา เรื่อง การแสดงผ้าไทยกระสนิยมล้ำสมัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงแสดงศิลปาชีพซึ่งภายหลังได้ยกฐานะขึ้นเป็นสถาบัน สถานที่ฝึกงานชาวไร่ชาวนาให้เกิดความรู้ ผู้นำไทย
อืม
เมื่อพุทธศักราช 2546 ได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ ที่จัดแสดงถวายพระองค์ที่ถือครองและพัฒนาผ้าไทยสู่สายตาโลก เป็นแหล่งรวบรวมความรู้และการแสดงผ้าไทย งานด้านศิลปะวัฒนธรรมเป็นรากฐานสำคัญ
โอเคนะครับ ตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ
และมีศักยภาพที่